วิดิทัศน์การตรวจประเมิน คัดเลือก องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีการบริหารจัดการที่ดี ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เทศบาลเมืองเลย อำเภอเมืองเลย จังหวัดเลย
เทศบาลเมืองเลย ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งสี่หกทับสองศูนย์ ถนนเจริญรักษ์ ตำบลกุดป่อง อำเภอเมืองเลย จังหวัดเลย ยกฐานะเป็นเทศบาลเมือง เมื่อวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า โดยมีนายสิน ศาสตร์สุนทร เป็นนายกเทศมนตรีเมืองเลยคนแรก มีสภาพเป็นชุมชนเมือง ตั้งอยู่บริเวณที่ราบลุ่ม โดยมีแม่น้ำเลย และแม่น้ำหมานไหลผ่าน มีพื้นที่ สิบสองจุดสี่หนึ่ง ตารางกิโลเมตร เป็นที่ตั้งของหน่วยงานราชการต่างๆ ตลอดจนอาคารพาณิชย์ ห้างสรรพสินค้า บริษัท โรงแรม สถานศึกษา ที่อยู่อาศัยของประชาชนที่รวมตัวกันอยู่หนาแน่น เทศบาลเมืองเลย มีฝ่ายบริหาร นำโดย นายฉัตรชัย ลีกระจ่าง นายกเทศมนตรีเมืองเลย มีรองนายกเทศมนตรี สาม ท่าน เลขานุการนายกเทศมนตรี สอง ท่าน และที่ปรึกษานายกเทศมนตรี หนึ่ง ท่าน ฝ่ายนิติบัญญัติ นำโดย นายอาคีระ ประชาศรี ประธานสภาเทศบาลเมืองเลย มีสมาชิกสภาเทศบาลเมืองเลย สิบแปด ท่าน ฝ่ายข้าราชการประจำ นำโดย นายสุพงษ์รัตน์อุตมะ ปลัดเทศบาลเมืองเลย และรองปลัดเทศบาลเมืองเลย หนึ่ง ท่าน มีหนึ่งสำนัก ได้แก่ สำนักปลัด และเจ็ดกองฝ่าย ได้แก่ กองยุทธศาสตร์และงบประมาณ กองช่าง กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม กองการเจ้าหน้าที่ กองคลัง กองการศึกษา และกองสวัสดิการสังคม ห้าสถานศึกษาได้แก่ โรงเรียนชุมชนศรีสะอาดเทศบาลหนึ่ง โรงเรียนเทศบาลสองศรีบุญเรือง โรงเรียนเทศบาลสามศรีสว่าง โรงเรียนเทศบาลสี่บ้านภูบบิด โรงเรียนเทศบาลห้าบ้านหนองผักก้าม และหนึ่งสถานธนานุบาล มีชุมชนในเขตเทศบาลเมืองเลยทั้งหมด ห้าสิบ ชุมชน มีประชากรตามทะเบียนราษฎร์ทั้งสิ้น สองหมื่นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด คน นับเป็นชาย หนึ่งหมื่นหกสิบสาม คน หญิง หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยสิบห้า คน
การบริหารงานของเทศบาลเมืองเลยดำเนินการภายใต้วิสัยทัศน์ เมืองเลย เมืองอยู่ดี คนมีสุข ภายใต้สิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืน ซึ่งได้กำหนดแนวทางการพัฒนา หก ยุทธศาสตร์ ดังนี้ ยุทธศาสตร์ที่ หนึ่ง การพัฒนาด้านระบบสาธารณูปโภค สาธารณูปการ โครงสร้างพื้นฐาน ยุทธศาสตร์ที่ สอง การพัฒนาด้านคน สังคม คุณภาพชีวิต เศรษฐกิจพอเพียง และเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชน ยุทธศาสตร์ที่ สาม การพัฒนาด้านการเมือง การบริหารจัดการที่ดี การให้บริการสาธารณะแก่ประชาชน และพัฒนาเทคโนโลยีสารสนเทศ ยุทธศาสตร์ที่ สี่ การพัฒนาด้านเศรษฐกิจและส่งเสริมการท่องเที่ยว ยุทธศาสตร์ที่ ห้า การพัฒนาด้านการศึกษา การกีฬา ศาสนา ขนบธรรมเนียมประเพณีท้องถิ่น และภูมิปัญญาของท้องถิ่น ยุทธศาสตร์ที่ หก การพัฒนาด้านการบรรเทาสาธารณภัย และการจัดการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อม จังหวัดเลย เป็นหนึ่งในจังหวัดที่นักท่องเที่ยว เลือกไปพักผ่อนหย่อนใจ ด้วยมนต์เสน่ห์แห่งความหนาวเย็น ดังคำขวัญที่ว่า เมืองแห่งทะเลภูเขา สุดหนาวในสยาม ดอกไม้งามสามฤดู ถิ่นที่อยู่อริยสงฆ์ มั่นคงความสะอาด จากสภาพปัญหาและความต้องการของพี่น้องประชาชน ที่ประสบปัญหาด้านเศรษฐกิจและรายได้ ตามยุทธศาสตร์การพัฒนาเทศบาลเมืองเลยที่ สี่ การพัฒนาด้านเศรษฐกิจและส่งเสริมการท่องเที่ยว เทศบาลเมืองเลย หอการค้าจังหวัดเลย โดยกลุ่ม วาย อี ซี ผู้ประกอบการและชุมชนจึงให้ความสำคัญในการแก้ไขปัญหา โดยการจัดหาสถานที่จำหน่ายสินค้า และรองรับการจัดกิจกรรมต่างๆ มีเป้าหมายและแนวคิดร่วมกันในการสร้างนวัตกรรม ด้านการพัฒนาเมืองและชุมชนอย่างยั่งยืนให้เกิดขึ้นภายในตัวเมืองจังหวัดเลยอย่างเป็นรูปธรรม ทำให้เกิดพื้นที่แห่งโอกาส พื้นที่สร้างรายได้ พื้นที่แห่งความร่วมมือ พื้นที่สำหรับรองรับนักท่องเที่ยว ส่งเสริมให้เป็นพื้นที่ปลอดโฟม ไร้แอลกอฮอล์ ด้วยการบริหารจัดการ โดยยึดหลักการมีส่วนร่วม และบูรณาการจากทุกภาคส่วน ร่วมกันพัฒนาจนเป็นพื้นที่เผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรม กระตุ้นเศรษฐกิจ ส่งเสริมอาชีพใหม่ เป็นเวทีให้ทุกกลุ่มได้แสดงความสามารถ อีกทั้งเป็นการประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวในเขตเทศบาลเมืองเลย ให้มีความโดดเด่นขึ้น ณ ถนนใจกลางเมืองเลย เทศบาลเมืองเลย จึงได้จัดทำโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวเทศบาลเมืองเลย ภายใต้ชื่อว่า ถนนคนเดินเลาะเลย ด้วยเอกลักษณ์ของถนนคนเดิน ที่ติดกับแม่น้ำเลย ซึ่งเป็นแม่น้ำสายหลักของจังหวัดเลย บวกกับภาษาถิ่นคำว่า เลาะ ที่แปลว่า เดิน สื่อความหมายว่า ถนนคนเดินเลาะเลย ถนนที่เดินจับจ่ายใช้สอย ซื้อสินค้าตลอดเส้นทางริมแม่น้ำเลย ถนนคนเดินเลาะเลย เกิดภาคีเครือข่ายจากทุกภาคส่วน เช่น หอการค้าจังหวัดเลย ผู้ประกอบการในรูปแบบชมรม ถนนคนเดินเลาะเลย สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดเลย สำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานเลย กลุ่มศิลปินอินดี้ไทยเลย มหาวิทยาลัยราชภัฏเลย อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน ผู้สูงอายุ ผู้พิการ กลุ่มชาติพันธุ์ และสถาบันการศึกษา ถนนคนเดินเลาะเลย ส่งเสริมการนำเทคโนโลยีมาปรับใช้ในการจัดระเบียบผู้ประกอบการ โดยระบบโซเชียลมีเดีย แอปพลิเคชัน ไลน์ เพื่อขับเคลื่อนโครงการ ด้วยความโปร่งใส เป็นธรรม สะดวก รวดเร็ว ได้รับความเสมอภาค เท่าเทียมทุกราย ส่งเสริมให้เป็นถนนไร้เงินสด สนับสนุนให้ซื้อขายสินค้า ชำระเงินผ่านระบบออนไลน์ หรือระบบ คิว อาร์ Code สำหรับสแกนจุดหรือโซนจำหน่ายสินค้า เทศบาลเมืองเลย มีการบริหารจัดการตามหลักธรรมาภิบาล นิติธรรม คุณธรรม ความโปร่งใส การมีส่วนร่วม ความรับผิดชอบ และความคุ้มค่า ด้วยการนำระบบศูนย์บริการจุดเดียวเบ็ดเสร็จ One Stop Service ที่ได้ทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกับสำนักงานรัฐบาลดิจิทัล ดี จี เอ เพจเทศบาลเมืองเลย เพจถนนคนเดินเลาะเลย ถนนคนเดินเลาะเลย เป็นนวัตกรรมที่ครอบคลุมประชาชนทุกกลุ่ม ทั้งในฐานะผู้บริโภคและผู้ประกอบการ โดยประชาชน นักท่องเที่ยวที่มาใช้บริการ ซึ่งแต่ละวันเสาร์ก็จะเป็นกลุ่มลูกค้ารายเดิม และลูกค้ารายใหม่ สลับสับเปลี่ยน หมุนเวียนเข้ามาในพื้นที่ เมื่อเทียบกับประชากรในพื้นที่ ทำให้นวัตกรรม ครอบคลุม และเกิดผลกระทบต่อประชาชน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ประโยชน์ที่ได้รับประชาชนในเขตเทศบาลเมืองเลย และนักท่องเที่ยวได้เข้าไปซื้อสินค้าและบริการ รวมทั้งร่วมกิจกรรมต่างๆ ผู้ประกอบการปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จำนวน สามร้อยสาม ราย และปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน ห้าร้อยเจ็ดสิบแปด ราย เพิ่มขึ้นจำนวน สองร้อยเจ็ดสิบห้า ราย สร้างรายได้ให้กับผู้ประกอบการ รวมเฉลี่ยต่อคนต่อปี จำนวน สองแสนสามหมื่นสามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง บาท ถนนคนเดินเลาะเลย ได้มีการประเมินนวัตกรรม โดยการสัมภาษณ์ สังเกต และแบบสอบถาม โดยมีผลจากการประเมินความพึงพอใจของผู้ประกอบการประจำปี สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า ในเชิงปริมาณ ผู้ประกอบการจำนวน ห้าร้อยเจ็ดสิบแปด คน ความพึงพอใจในสถานที่ถนนคนเดินเลาะเลย ระดับมาก คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า ความพึงพอใจในประเภทสินค้าต่างๆ ความหลากหลาย รวมถึงการจัดโซน ระดับมาก คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบหกจุดแปดเก้า ความพึงพอใจในการจัดกิจกรรมสร้างสรรค์ การมีส่วนร่วม ระดับมาก คิดเป็นร้อยละ แปดสิบหกจุดห้าหนึ่ง มีแหล่งท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นหนึ่งแห่ง นักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน หนึ่งหมื่นแปดร้อย คนต่อสัปดาห์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน หนึ่งหมื่นสองพัน คนต่อสัปดาห์ คิดเป็นร้อยละ สามสิบห้า เชิงคุณภาพ เพิ่มพื้นที่สันทนาการให้กับเด็กและเยาวชน ประชาชนในด้านศิลปะ ดนตรี ประชาชนกลุ่มเป้าหมาย มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ในทุกมิติ มีพื้นที่ด้านการค้าขาย การท่องเที่ยวเพิ่มขึ้น ทำให้เกิดการส่งเสริมการท่องเที่ยว ประชาชน มีรายได้เพิ่มขึ้น ถนนคนเดินเลาะเลย ซึ่งถือว่าเป็นนวัตกรรมต้นแบบ มีการถ่ายทอดนวัตกรรม ไปยังองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอื่น เพื่อแลกเปลี่ยน เรียนรู้ ที่หน่วยงานอื่นสามารถนำไปปรับปรุง ประยุกต์ใช้ ต่อยอด เป็นถนนคนเดินในรูปแบบของท้องถิ่นตนเอง เช่น เทศบาลเมืองวังสะพุง ถนนคนเดินสีวัง ได้นำเอารูปแบบ นวัตกรรม ระเบียบ ข้อบังคับต่างๆ ของนวัตกรรมถนนคนเดินเลาะเลย ไปปรับใช้ มีการแลกเปลี่ยน ศึกษาดูงานจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอื่นๆ ถนนคนเดินเลาะเลย จัดกิจกรรม เคารพธงชาติ เวลา สิบแปดนาฬิกา เพื่อแสดงความสามัคคี จงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ เลาะเลย Walking Street Opportunity for All
เสน่ห์ของเราเลยคือแม่ค้าเว้าจาภาษาเลยค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าให้ไทยบ้านเฮาเนี่ยค่ะ มีอาชีพก็คือผู้เฒ่าผู้แก่ลูกเด็กเล็กแดงอยู่บ้านเฉยๆเขาก็เอาผักเอาผลไม้ในบ้านตัวเองมาวางขายได้ค่ะ แล้วก็บางทีน้องๆนักศึกษาก็มาเปิดหมวกมาหารายได้พิเศษในระหว่างเรียนนะคะส่งเสริมอาชีพให้กับทุกระดับละค่ะ
ถนนคนเดินละเลยที่ผมมาขายเนี่ยรู้สึกว่า มีเสน่ห์กว่าตลาดนัดอื่นๆที่ผมเคยไปไปมีเพราะว่าอัธยาศัยของผู้ประกอบการค้าด้วยกันเนี่ยนะฮะทุกคนก็จะให้ความให้ความเมตตาเห็นเพราะว่าเห็นผมเป็นเป็นผู้ใหญ่เป็นคนอายุมาก แล้วก็ช่วยเหลือเกื้อกูลดีนะครับ ขณะเดียวกันผู้มาซื้อเนี่ย หลายๆคนอัธยาศัยดีมากเลยนะฮะ
ครับถนนคนเดินเลาะเลยนะครับ ก็จะมีสินค้าที่หลากหลายนะครับ มีผู้คนจำนวนมากนะครับ ที่มาที่นี่เป็นประจำทุกวันเสาร์ แล้วก็สินค้า ก็จะ ไม่ค่อยเหมือนกันนะครับ มีสินค้าที่แตกต่างกัน ทำให้ลูกค้าที่ มาเดินถนนคนเดินล้อเลยก็จะประทับใจนะครับเพราะมีสินค้าแตกต่างกันมาก ที่สำคัญที่สุดเป็นถนนที่สวยงามด้วย ครับกว้างขวางสามารถที่จะตั้งวางสินค้าได้มากมาย นี่คือเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งของถนนคนเดินล้อเลยครับ
หนูก็ทำงานด้วยเนาะ ก็มาสร้างรายได้เพิ่ม ก็ขอบคุณถนนล้อเลยนะคะ ที่ให้โอกาสเราได้มาขายของ
ค่ะก็สวัสดีค่ะ เป็นตัวแทนของ แอล เอส เอฟ นะคะ หรือมาตรฐานอาหารปลอดภัยจังหวัดเลย ซึ่งเราเป็นกลุ่มนะคะที่ปลูกผักแบบปลอดสาร ค่ะปลอดสารปลอดภัยเพื่อคนบริโภคนะคะ ที่มาจำหน่ายที่ถนนคนเดินล้อเลยเนี่ยก็คือหนึ่งเรามีลูกค้าประจำที่เป็นผู้รักสุขภาพ นะคะ ที่เชื่อมั่นในสินค้าของเรา แล้วอีกอย่างหนึ่งคือว่าเรามาจำหน่ายที่ถนนคนเดินน่ะยอดขายของเราอะค่ะได้มากกว่าที่เราไปขายที่อื่น ค่ะอย่างที่อื่นน่ะยอดขายต่อครั้งที่เราไปลง อ่ามันจะอยู่ที่ประมาณ สามพัน แต่ที่เนี่ยก็คือได้สองเท่าเลยนะคะยอดขายจะอยู่ที่ หกพัน ถึง เจ็ดพัน บาท แล้วลูกค้าก็มาตอบรับกับสินค้าที่รักสุขภาพของเราด้วยนะคะ ซึ่งเราเป็นกลุ่มที่ ตั้งแต่เราปลูกแบบปลอดสาร เราทำปุ๋ยหมักเอง เสร็จแล้วเราก็มาจำหน่ายด้วยตัวเอง กลุ่มเราจะมีอ่านอกจากผักแล้วนะคะ ก็จะมีสินค้าแปรรูปเรื่องขนม แล้วก็น้ำสกัดเย็นเพื่อสุขภาพด้วย
ที่มาขายถนนคนเดินตรงนี้นะคะ มันเป็นพื้นที่ที่เราสามารถที่จะมีรายได้เสริมขึ้น อาทิตย์หนึ่งกำไรที่เราได้ก็สามารถส่งลูกชายเรียนจบวิศวะได้ค่ะ และเสน่ห์ตรงนี้คือประชาชนมาเดินมาก และแม่ค้าก็สู้มากค่ะ ไม่ว่าฝนจะตกแดดจะออกแม่ค้าจะเต็มพิกัดทุกเสาร์ค่ะ และที่มาขายถนนคนเดินนะคะ ยอดขายที่นี่สูงกว่าเราขายที่อื่นค่ะ ที่หน้าร้านเราก็ยังขายไม่สู้ตรงนี้ และเป็นที่ส่งเสริมรายได้ให้กับชุมชนต่างๆด้วยค่ะ
ถนนคนเดินล้อเลยอ่ะมีมีอาหารหลากหลายอย่าง มีทั้งแบบอาหารพื้นเมือง อาหารโบราณ อาหารแบบสมัยใหม่ก็มีเยอะแยะ การแต่งกายด้วยค่ะ แต่งกายอาจจะมีชุดพื้นเมือง ชุดไทย อย่างแม่ค้าลอตเตอรี่นี่หยกก็ใส่ชุดไทยเป็นประจำทุกวันเสาร์นะคะ และจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของของล้อเลยก็คือภาษาเมืองเลยค่ะ เพราะว่าเมืองเลยก็เป็นภาษาถิ่นที่ว่าเป็นเป็นวัฒนธรรมในการพูดในการเว้าที่ว่าคือประเทศได้หรือว่าบ่เคยจังหวัดได้ ภาษาเลยก็คือเป็นภาษาท้องถิ่นของจังหวัดเลย ถนนคนเดินล้อเลยมีทุกวันเสาร์ เวลาโดยประมาณก็คือ สิบหกนาฬิกาถึงประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกาประมาณนี้ค่ะ